ครับสวัสดีครับ วันนี้กลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับได้ลงพื้นที่ที่อำเภอภูกำยาวนะครับ จังหวัดพะเยาที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับต้นแบบในการดำเนิน ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การพัฒนาหมู่บ้านความเข้มแข็งของชุมชน และแม้กระทั่ง วันนี้นะครับผมได้มาที่นี่เพื่อที่จะพาท่านมาเยี่ยมชมกิจการกิจการหนึ่งที่ดำเนินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นกิจการที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือมีท่านผู้นำท่านหนึ่งนะครับท่านได้ดำเนินเป็นต้นแบบที่ดีในด้านการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและก็สร้างให้รายได้ให้กับชุมชนเป็นต้นแบบที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน ในหมู่บ้านนะครับได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางในการส่งเสริมอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและที่นี่ก็คือ ศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง ของท่านผู้ใหญ่บ้านท่านนี้นะครับและก็ด้านหลังของผมนั้นก็เป็นกิจการที่เป็นต้นแบบที่ดีในการสร้างงานสร้างอาชีพนั่นก็คือการปลูกแก้วมังกรส่งเสริมอาชีพ ภายในครอบครัวสร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำนะครับและก็ท่านผู้นั้น ท่านผู้นำผู้นั้นท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน ดีเด่นนะครับของอำเภอภูกำยาว ท่านคือนายสุพร ลำพูน ผมจะพาท่านไปเยี่ยมชม กิจการของท่านครับ ครับท่านครับที่นี่ก็เป็นบริเวณพื้นที่การปลูกแก้วมังกรนะครับของท่านผู้ใหญ่บ้านสุพรลำพูนนะครับก็ในเนื้อที่ก็ประมาณ เจ็ดแปด ไร่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปลูกด้วยแก้วมังกรทั้งนั้นเลยนะครับเสียดายจริงๆครับวันนี้ที่เรามาเยี่ยมชมสวนของท่านนะครับเป็นฤดูที่แก้วมังกรยังไม่ออกดอกออกผลนะครับก็แก้วมังกรจะออกดอกออกผลประมาณเดือนสิงหานะครับแต่ตอนนี้เราไปชม สวนแก้วมังกรของท่านผู้ใหญ่สุพรลำพูนด้วยกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสุพรลำพูนผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านหนองลาตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยา ผมเริ่มปลูกแก้วมังกรมาประมาณสิบกว่าปีนะฮะเริ่ม การปลูกครั้งแรกก็ มีอยู่แค่หนึ่งไร่นะฮะได้ รับกล้าพันธุ์ที่ดีจาก ประเทศไต้หวันนะฮะสวนแก้วมังกรจากประเทศไต้หวัน เป็นคนไต้หวันเป็นคนนำเข้ามาทำการปลูกเมื่อครั้งแรกนะฮะ ปลูกผมปลูกมา เมื่อปี สี่สิบ นะครับ ปลูกมาตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้วนะฮะ ผลผลิต ดีมากนะฮะได้ผลผลิตที่ดีรสชาติหวานฉ่ำสีสันสวยงามเป็นที่ต้องการของท้องตลาด ปลูก ผู้ผู้ใดสนใจอยากจะปลูกแล้วไม่ผิดหวังเพราะว่าเป็นรายได้ที่ ดีมากในการปลูก พืชกว่าดีดีกว่าพืชชนิดอื่นเยอะแยะมากมายอย่าง เช่นปลูกข้าวนี้เราจะได้ไร่ละแค่ไม่กี่พันบาทแต่ปลูกแก้วมังกรนี้สามารถทำรายได้เป็นกอบเป็นกำสร้าง ความ ร่ำรวยให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจจะปลูกนะฮะ หากท่านใดสนใจจะปลูกก็ ขอเชิญมาที่สวนของผมซึ่ง มีอยู่ประมาณ สิบสองไร่ เศษๆนะฮะ ครับ การปลูกแก้วมังกร เป็นการปลูกแก้วมังกรคือเป็นเป็นพืชที่ปลูกง่ายขึ้นดี ตามดิน ทางภาคเหนือของเรา การปลูกแก้วมังกรก็ไม่ยากนะ ใช้เวลาแค่ หนึ่งปีก็จะได้ผลผลิต หลังจากหลังได้หลังจากท่านได้ผลผลิต ปีแรกจะให้ผลผลิตที่ไม่คุ้มค่า เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่นะยังไม่สมบูรณ์พอหลังจากนั้นปีที่สองถึงท่านถึงจะได้ผลผลิตที่ คุ้มค่า ต่อการลงทุน ครับการปลูกแก้วมังกรซึ่งจะให้ผลผลิตในช่วง เดือน เมษา เริ่ม ปริตาดอก หลังจากนั้นเดือนพฤษภาก็เริ่มได้เก็บเกี่ยวผลผลิต และจะออกมากที่สุดก็ประมาณเดือนสิงหาคม จะสิ้นสุด การให้ผลผลิตก็ประมาณเดือนกันยายน การให้ผลผลิต แต่ละปี สำหรับสวนของผมเอง เยอะที่สุด สำหรับสวนที่ผมปลูกจะได้อยู่ประมาณ สี่สิบกว่าตัน สี่สิบห้าตันนะฮะการปลูกแก้วมังกรนี้ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ ที่สมบูรณ์ บางที ต้นกล้าที่ปลูกไปหากว่าเป็นที่ร่ม มี ร่มไม้บังเยอะๆอาจจะไม่ให้ผลผลิตดีเท่าที่ควรทางที่ดีนั้นควรจะปลูกในที่โล่งแจ้ง เพราะว่าแก้วมังกรเป็นพืชที่ต้องการแสง เยอะมากที่สุด ครับผม ครับการขยายผลสู่ชุมชน คือผมจะแนะนำให้ชาวบ้าน ที่มี รายได้พอหรือว่ามีเงินทุนพอที่จะปลูกแก้วมังกรก็ ให้มารวมกลุ่มแล้วก็ มีการส่งเสริมให้ปลูกแก้วมังกรกัน ปัจจุบันนี้ก็มีลูกสมาชิกทั้งหมดแปดคนด้วยกัน ในการ ปลูกครั้งนี้ก็ได้ ขึ้นทะเบียน เป็นวิสาหกิจชุมชน ภายในหมู่บ้านครับผม ครับ ในการปลูกแก้วมังกรของผมนั้น การปรับปรุงบำรุงดินหรือว่าการให้ปุ๋ยผมจะเน้นย้ำให้ใช้ปุ๋ย ชีวภาพ หรือว่าปุ๋ยหมัก ให้เยอะที่สุดเพราะว่าเป็นการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ เป็นการที่ ทำให้จุลินทรีย์ต่างๆในดินปรับสภาพดินให้สมบูรณ์ดีขึ้นทำให้ต้นแก้วมังกร มีรสชาติที่ หวานฉ่ำสีสวย ขายได้ราคาเป็นที่ต้องการของท้องตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการ หมักปุ๋ย ของมูลสัตว์หรือว่าถังหมัก ของ หอยเชอรี่หรือว่า เศษอาหารต่างๆทำมาเป็นน้ำหมัก เพื่อฉีดพ่น ต้นแก้วมังกรให้ มีสีสวยเจริญงอกงามดีครับสวนแก้วมังกรของผมส่วนนี้ก็ได้ ทำการ เปิดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนพอเพียง คือ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากจะมาศึกษาดูงานหรือว่าอยาก รู้ รายละเอียดเกี่ยวกับการปลูกแก้วมังกรก็ดีการปลูกพืชชนิดต่างๆก็ดี ศูนย์ของเราก็จะมี วิทยากรบรรยาย ให้ความรู้แก่พ่อแม่พี่น้องที่สนใจอยากจะมาศึกษาดูงานหรือว่าอยากจะมา ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชชนิดต่างๆหาก